เรากลับมาเวียงจันทน์กันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เราก็มาเดินที่ ถนนคนเดินนะคะ ตลาดสีหอม สาวๆซื้ออะไรกันจ๊ะ
ขนมปาเตโซ
ปาเตโซ่ไหนเป็นไงอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าร้านขมิ้น
มันคืออะไรอ่ะ
ขนม
เป็นไงอ่ะ เป็นแป้งเหรอ เป็นแป้งเหรอ
เป็นเผือกเป็นเผือก มันคืออะไรนะมันคืออะไรนะ มันคือเผือกอะไรนะคะ
เผือกห่อไส้หมูสับ
เผือกห่อไส้หมูสับ
เออ น่าจะ
ปาเตโซ่
ปาเตโซ่
อ่ะนี่นี่นี่
นี่ค่ะ
ก็บอกเขาปั้น
เนี่ยเขากำลังปั้นกันอยู่
ไม่มีหรอกที่ร้านเขา
อ๋อ น่ากินเนาะ
สวยน่ารัก
40 กว่าปีแล้วนะ
เขาบอกว่ามา 40 กว่าปีแล้วนะจ๊ะ
นี่นะคะเผือกไส้หมูสับ ห่อ
อันนี้มีคนจองยัง
ดูที่คนทำหน้าตาก็สวยมากเลยน่ารักมากเลย คนทำก็น่ารักมากเลย
เจ๊ก็บอกอุ้ยอร่อย
มาด้วยเดี๋ยวเจ๊จะ
เอาชิมดูเด้
ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวฟันร่วงหมดค่ะ
เป็นไงมั่งอ่ะ ปากพองกันไหมนะ
อร่อยอ่ะ เห็นไหมอร่อย
ปากพองกันไหม
ปั้นสิบบ้านเรา
อ๋อ
ว่ามันเป็นไส้หมูกับไส้เผือกใช่ไหม คล้ายๆค่ะ
อ่ะไปดูอย่างอื่น
แต่มันเลยร้อนอ่ะกรอบนอกนุ่มใน
ไป
บ้าบิน เอาจักหมื่นเนาะ ได้กี่อันไหนคะอร่อย เอาไปหมื่น20,000ก็ได้ค่ะ20,000ไหมขอชิมไหม
ซื้อทุกอย่างเลยนะจ๊ะกลุ่มเนี้ย
อันนี้อะไรนะ
ทุเรียนไส้ทุเรียน
บ้าบินทุเรียน
ชิมกันทุกอย่างเลยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อย
เยี่ยม
บ้านเรา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ้าบินทุเรียนอันนี้ทองม้วนสด
สดก็อร่อยนะคะ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน
ร้านนี้คนไทยมาขายนะคะ
ทำเป็นไส้ทุเรียนบ้าบิ่นทุเรียน ก็ดีเกินไปค่ะ
บ้าบิ่นทุเรียนจ้า
เอาฮ้อนๆได้หรอ ร้อนๆเดี๋ยวหยิบใหม่ก็ได้ค่ะ ฟันเหรอ
นี่เราซื้อแล้วใช่ป่ะ จะได้กินอีก รสชาติเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ เป็นบ้าบิ่นทุเรียน เดินไปเดินมาเจอร้านน้ำค่ะ
น้ำใบบัวบก
สี่สาวเรา ซื้อทุกอย่างเลยค่ะ กินบ้าบิ่นเสร็จหิวน้ำ
โอ้อันนี้สุดยอดเลยเดี๋ยวขอผสมหมอน้อยได้ไหม อยากให้หมอน้อย เดี๋ยว อยู่ก่อนนะ น้ำหนอนน้อยหมอ
หมอน้อยเจ๊
โรคได้หลาย
หมอน้อยดีมาก
น่าใช่แล้วกินมันใส่เอาช้อนตักกิน
เจ๊มันเป็นใบเหมือนกันกับใบยะนางแต่เวลาเราคั้นแล้วมันจะเป็นวุ้นๆแบบนี้
ขอน้ำมะพร้าวด้วยจ้า
หมอน้อยมีประโยชน์มาก
ใส่น้ำตาลโล
ใส่นิดหน่อย
คนที่ชอบอ่ะ
เป็นยาแล้วจริง หมอน้อยเขา
เยี่ยม
อ่ะไปได้ยัง
อีกแล้ว
ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกสด อ่านเนี้ย เรามาฝึกอ่านภาษาลาวกัน
อะไรเนี่ย พันลำ หมากฟ้า
อะไร
มะพร้าวอ๋อ อะไรมะพร้าวห้อม บาง ตำ
ปลาหมึกปิ้ง
หนวดใหญ่อ่ะ
เออหนวดใหญ่
หนวด หนวดหนวด หนวด หนวดนิด
อืม
กลางนิด
อืม